เว็บโกงไม่ใช่นะครับ เว็บเราถอนได้ทุกกรณีนะ อ่า ยังไง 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 ฟังให้ชัด <laughs> เกลือนะครับ <laughs> อุ้ยสองหมื่นสี่ไง เป็นไง สามหมื่นหกมีแสนนะครับ ไม้นี้ หกหมื่นหกนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ จะสองแสนนะครับ อ่า เราไม่มีผิดหวังนะครับ สำหรับนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ คนที่ไม่เคยสมัครสมาชิกเว็บนี้นะครับ มีเครดิตฟรีให้หนึ่งร้อยบาททุกท่านเลยนะครับ อ่า อุ้ยมินิจะเข้าหรือเปล่า ไม่เข้านะครับ แสนห้าเราหายลอยไปกับตานะครับ มังกรตัวเดียวนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ แอดมีเครดิตให้หนึ่งร้อยบาททุกท่านนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคย มียูสของสมาชิกเว็บนี้นะครับ มาไหมครับ มาไหมครับ เรามาลุ้นนะ มาครับ เฮียเลยสัตว์เอ้ย ยังไหลอยู่อีก หืมสัตว์เอ้ย ไหลไปไหมเอง เลยป้ายครับ เริ่มเริ่มเห็นเยอะแล้ว เขาบอกว่าสล็อตมีสำหรับคนที่ไม่ถอดใจเท่านั้นครับ อ่า